กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ มาพบเจอกันในยามค่ำคืนอีกแล้วนะครับ ชุดนี้จะเป็น ชุดสรุปล่างนะครับผม ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณ คณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผมครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ จากหลายๆสูตรออกมารวมกันนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8ได้เลขเด่นมา8ตัวแต่ผมตัดออกตัวหนึ่งเหลือ7แล้วก็จะคัดเด่นให้เหลือตัวเดียวนะครับ <coughs> ก็ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับที่เข้ามา รับชมครับผมครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามครับผมครับ เลข8ตัวนี้จะตัดตัวไหนดีเนาะ ตัด9นะครับ ก็จะเหลือ7ตัวนะครับ1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 4 5 4 6 4 7 5 6 5 7 5 8เอาลืม4 8 6 7 6 8 7 8ตามสูตรที่ผม ลงให้พี่น้องดูนะครับผม8นี่1 2 3 8มี3สูตร 9ผมตัดเลยครับ ล่างนะครับผมตัด9นะครับตามสูตรนะครับผม8เอาแล้ว1 2 3 4มี2ตัว7มี2ตัว6มี2ตัว3มีตัวเดียว แต่วิ่งล่างตัวเดียว2สูตรได้3กับ8นะฮะ3นาที ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตาม สถิติของตัวเลขนะครับผมครับ เพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ อย่างสูตรที่ลงไปนะฮะ5 6มา1ตัว แล้วสูตรนี้นี่ เขาเดินนะฮะเขาเดินสวยนะฮะสูตรนี้นะครับ3 4 5 7 8โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ ตามสถิติของตัวเลขนะครับ ล่างเด่น8นะครับ ล่างเด่น8นะครับ เด่น8รวบรัดตัดตอน เด่น8นะครับ เด่น8อันนี้ลองนะครับลอง ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ ก็ฝาก กดติดตาม ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ เอาไว้ดูเทียบกับช่องใหญ่ๆ ค่ายดังๆนะครับเนาะ ถ้าจะพูดไปแล้วนี่ ตามสูตรนะครับ เด่นที่สุดก็คือ 6 กับ 8 นะครับ <coughs> ถ้าจะพูดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ 68 เม็ดเดียวนะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขเท่านั้นนะครับ ชุดนี้เนี่ย เขาเดินดีอยู่นะครับ อันนี้เด่น 4 กับ 7 เด่น 4 กับ 7 ก็ 84 87 ก็ลองไว้นะฮะ กันเบิ้ล33 88 ครับผมครับ ก็คือไม่มีใครทราบได้นะครับนอกว่าเลขจะออกตัวไหน ดูเวลาเกิน 6 นาที 7 นาทีไปแล้ว ครับผมคลิปต่อไปดูชุดสรุปบนนะครับเนาะ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับฝากกดติดตาม ช่องเล็กๆช่องนี้เอาไว้ดูเทียบกับ ช่องใหญ่ๆค่ายใหญ่ๆดังๆนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ จะรักก็ไม่ว่าครับผมครับหรือว่าจะชังก็ ไม่รังเกียจนะครับ อย่างน้อยที่สุดพี่น้องที่กดอะไรอะนิโป้ลงอันนึง ก็ยังกราบขอบคุณนะครับที่ยังเข้ามารับชมนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ